สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาบรรยากาศข้างทาง สองฝั่งข้างทาง มาให้เพื่อนๆชมนะคะ ไปทำงานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าฝนตกโปรยปรายนะคะ สีเขียวๆเริ่มมาแล้ว ใบไม้ดอกไม้กำลังจะเข้าสู่ฤดูสปริงค่ะเพื่อนๆ เอามาให้ชมนะคะ สองฝั่งข้างทางชมกันไปค่ะ ชีวิตในต่างแดนคือชีวิตต้องสู้ เราต้องทำงาน ถ้าใครมีผัวเลี้ยง อันนั้นก็บุญวาสนาเขา แต่สำหรับคนที่ทำงาน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่า หาเลี้ยงครอบครัวแม่สมศรีเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน คือคุณแกร่งมาก คุณแกร่งมากที่มาอยู่ในต่างแดนแล้วคุณยังทำงาน พี่น้อง คือเราเข้าใจถึงคนทำงาน ว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันเยอะขนาดไหน เราจะไปงอมืองอเท้ารอแต่ว่ามีคนมาหยิบยื่นให้เราไม่ได้นะคะที่นี่ คือถ้าเราอยากได้อะไร อยากสร้างอะไร อยากทำอะไร เราทำด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ถนนโล่งมาก คือจะไปถึงที่ทำงานไม่เกิน 5 นาที คิดไว้นะคะ เอานี่แหละช่วงเช้าๆ คือฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกไม้กำลังออกนะคะ ดอกดัฟโฟดิลกำลังออกนะคะ เป็นดอกที่แบบงามมากสีเหลือง ที่เราเห็นกันสองฝั่งข้างทาง แต่ว่าอีกฝั่งนี้ฝั่งที่แม่สมศรีถ่ายมองไม่เห็นนะคะ แต่จะมีอีกฝั่งหนึ่งนี่จอดติดไฟแดงค่ะ Walking for ทางที่แม่สมศรีมาประจำทุกวัน มาประจำทุกวันทุกเช้า มาจนแบบว่าหลับตามาก็มาถูก ถนนโล่งมาก ผ่านหน้าโรงเรียนนะคะ ปกติเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้คือรถจะติดมากหน้าโรงเรียน แต่อาทิตย์นี้โรงเรียนตรงนี้ปิดนะคะ ปิด1อาทิตย์ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็จะเป็น9วันนะคะ บางที่ก็ปิด2อาทิตย์ บางที่ก็ปิด1อาทิตย์นะคะ แต่ละที่ปิดไม่เหมือนกัน นี่พี่น้องไม่ถึง5นาทีแม่สมศรีมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ หาที่จอดรถก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ มีหรือเปล่าเนาะที่จอดรถ คือรถเต็มหมดเลยนะคะ หาที่จอดรถแทบจะไม่ได้ นี่แหละมาจอดมุมเก่ามุมเดิม ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ต้น กุหลาบ ที่แม่สมศรีเคยทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้จะเป็นเมล็ดของกุหลาบนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่สมศรีมาถึงที่ทำงานแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ที่มาชมด้วยกันนะคะ